ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมา ที่ประตูวังหินเทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะ ก็จะถูกว่าจะเห็นว่าน้ำนะครับเนี่ยจากปากคลองลัดนะครับเนี่ย ลำน้ำน่าน แล้วก็ยันจากมาปากคลองลัดก็มาที่สะพานข้ามไปวัดวังน้ำเต้า แล้วก็มาออกนอกทุ่งเลยนะครับเนี่ยแต่ที่ตะวันตกของ ประตูระบายน้ำวังหินเทานะครับนะ ก็น้ำท่ากับน้ำทุ่งก็จะยันกันแล้วนะครับ ใครมีโก้งหรือมีสิ่งของอะไรกลางไรกลางนา ก็ตอนนี้น้ำไหลเข้าหนองลีแล้ว เออ อาจจะมีข่ายอาจจะ มีอะไรก็จัดการความเสี่ยงนะครับพลอยโก้งอาจจะ น้ำท่วมหรืออะไรที่ที่มันอยู่ใกล้ลำธารนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากว่าใครอยู่ก็ รีบ ดูแลนะครับทรัพย์สิน อาจจะสูญหายไปทีนี้ครับ